นี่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 โอ้ใหญ่มากลูกนี้ใหญ่ลูกนี้ใหญ่ ดีไซน์แม่เจอแดงฉ่ำมาก อย่างเงี้ยอร่อยมากขอบอกหวานฉ่ำอร่อยมากเนี่ยเนี่ย โอ้ไหนคะดูหน่อยค่ะได้เยอะไหม ว้าว
ดีไซน์ทีวี
สวัสดีค่ะทุกค
สวัสดีค่ะ
นนี่นะคะทุกคนวันนี้นะแม่กุ้งกับพ่อป่องก็พาดีไซน์มาเก็บสตรอเบอรี่นะคะทุกคนนี่ด้านหลังเราเลยนะคะทุกคนมีสตรอเบอรี่แล้วไป ดีไซน์จ๋าไปเอาอะไรนะถังก่อนค่ะไป นี่เดี๋ยวมาดูกันนะคะทุกคนว่า จะมีเยอะไหมแล้วจะลูกใหญ่ไหมนะคะทุกคนไปไปกันเลย นี่นะคะทุกคนถ้าใครขี้เกียจเก็บเองนะเขาก็มีขายแบบนี้เลยนะถ้าใครไม่อยากไปเก็บเองเนาะนี่ แต่ว่าเราจะไปเก็บเองนะทุกคน
ขอเก็บ
ไป ดีไซน์ไปเก็บใช่ไหมคะ
แม่ถือให้หนูหน่อย
ไปค่ะลุย รอก่อน
แล้วเขามีไปรับที่อื่นต่อปะ
ไปไปนู่นดีกว่าค่ะ นี่มีคนมาเก็บเยอะแยะเลยนะคะทุกคนน่าจะเป็นที่แรกของเชียงใหม่ตอนนี้นะที่มีสตรอเบอรี่ให้เก็บเองแบบนี้นะคะ เพราะว่าที่อื่นเนี่ยเขายังไม่ค่อยออกลูกกันเนาะยังไม่สุกนะ แต่ที่นี่มีสุกบ้างแล้ว ว้าวไหนดูดิ แดงฉ่ำมากเลยดีไซน์ไหน ว้าวตัดเลยค่ะค่อยๆ
มาตัดนิ้วพ่อนะ
พ่อเอามือออก
ไม่ต้องตัดใกล้ขนาดนั้นลูกไม่เอามือรองไว้มันจะช้ำค่ะลูก ดีไซน์นี่ดีไซน์แม่เจอลูกใหญ่ค่ะ ดีไซน์มานี่มานี่ ดีไซน์นี่ นี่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 โอ้ใหญ่มากลูกนี้ใหญ่ลูกนี้ใหญ่ อ่ะนี่เดี๋ยวก่อน ไปค่ะ
ตัดได้ไหมเดี๋ยวพ่อไปเดินดูก่อน
เอาลูกใหญ่ๆอ่ะอ่ะนี่ค่ะตัดตัดยาวได้ค่ะไม่เป็นไร อ้าว นี่ดีไซน์ อุ้ยมีหลายลูกมีเยอะอยู่นะดีไซน์ หนูเจอไหมคะ เอาลูกใหญ่ๆนู้นดีไซน์แม่เจอลูกใหญ่ตรงนู้น นู่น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  นี่นี่นี่ นั่นแหละ เห็นยัง ว้าวลูกใหญ่ใหญ่ไหม ใหญ่ใช่ไหมคะว้าวไปไปต่อ
แกอยู่นะ
ไหนตรงไหนอีกคะ นู่นนู่นนู่นพ่อมได้ตรงนู้น นี่อันนี้ใหญ่ไหมลูก อ๋อเล็กเล็กเล็ก ไหนดีไซน์เจอไหนคะ
ไม่เจอ
ไม่เจอ อุ้ยนู่นดีไซน์
แม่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 
ไหนคะ เล็กเล็ก อันนี้ใหญ่พออันนี้อันนี้ได้อยู่เนี่ยลูก
นี้
อันนั้นเล็กอ๋อใหญ่ใหญ่ใหญ่ไม่ไม่เห็นโอเคโอเค หนูตรงพ่อก็มีค่ะไหนดูดิ ยายูโอเค ลูกนี้เอาไหมลูกเนี้ย เอาไหมเนี่ย
ไม่
แข่งกันไหมลูกจะได้ลูกใหญ่
นู่นนู่นนู่นแม่เห็นตรงนู้นนู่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 นดีไซน์ อ่ะ นั่นไงลูกใหญ่เห็นปะ นั่นไง โอเค อันนั้นใหญ่ไหมอีกลูกหนึ่งอ่ะ
ไม่อยาก
ไป นู่นไหมไปดูตรงนู้นไหมหมดแล้วมั้ง นี่นี่ไหมนี่ไม่ใหญ่นี่ แดงแต่ไม่ใหญ่ ตาตรงพ่อไหม พ่อบอกว่าตรงนู้นใหญ่ไป นี่ไงอันนี้ ต้นยังเล็กอยู่เลยนะ ไปตรงพ่อกันค่ะ มันยังมีไม่ค่อยเยอะเนาะ
ไม่ใหญ่
เพราะว่า
ของพ่อได้ใหญ่สุดแค่นี้
ยังไม่ค่อย ที่จริงอ่ะแถวม่อนแจ่มจะมีเยอะ แต่ว่ามันยังไม่สุก ไปไปดูกัน ใช่เออเยอะสุดคือสะเมิง สะเมิงแต่ว่าจะไกลหน่อย โหดีไซน์ชอบดีไซน์เป็นคนเฮ้ยดีไซน์นี่ไง นี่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 มันซ่อนอยู่เห็นไหม เห็นไหม
นี่
ใช่ เอาตะกร้าวางก่อนลูก ดีไซน์เป็นคนไม่กินสตรอเบอรี่นะทุกคนแต่ชอบเก็บมาก
แต่ชอบเก็บ
แหมว้าวไปต่อ
อันนี้ใหญ่ ได้
ได้อยู่เอาไหมล่ะ โอเคป่ะ <laughs> หมดยัง บางทีก็ใบมันบังไงบางทีก็มองไม่เห็นไง อ่ะ
โอ้ใหญ่
ว้าว ไปพอยัง
ยัง
<laughs> เขามีขายแบบเป็นกล่องเราไปซื้อแบบเป็นกล่องก็ได้ลูกเพราะว่าอันนี้มันมีไม่เยอะไงลูกมันสุกไม่เยอะ แต่ว่าสตรอเบอรี่อ่ะถ้าจะกินให้อร่อยอ่ะเราต้องเก็บที่มันสุกจากต้นแดงๆฉ่ำๆแบบนี้แหละมันจะหวาน อันที่เขาไปใส่กล่องขายอ่ะเขาเก็บตอนที่มันยังไม่แดงมากไง มันก็จะไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ ดีไซน์แม่เจอแดงฉ่ำมาก อย่างเงี้ยอร่อยมากเขาบอกหวานฉ่ำอร่อยมากเนี่ยเนี่ย
ใช่
แต่ที่เขาเก็บไปขายคือเขาเก็บแบบนี้ไม่ได้มันจะเละไงมันจะช้ำ เขาก็จะเก็บประมาณว่า
นี่นี่นี่เจอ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 
หุยนี่นี่นี่
ใช่
นี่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 
เสียหรือเปล่าไม่รู้
มันเอ้ยมันเน่าแล้วมันซ่อนอย่างแดงใบแล้วมันเน่า นี่
ไลฟ์สดเก็บ
ดีไซน์ชอบเก็บใช่ไหม
จะไปวันนี้เลยจะไปเก็บ
<laughs> เดี๋ยวเราไปหาข้อมูลก่อนว่ามันสุกหรือยังที่เสมิงอ่ะ
เดี๋ยวเราจะไลฟ์สด
ถ้าสุกเลย ถ้าสุกแล้วเดี๋ยวเราไปเก็บกันเดี๋ยวชวนพี่เกลลี่ไปไหม นี่นี่นี่แม่เจอนี่เฮ้ยแต่เวลาเก็บมาสนุกจริงนะ เมื่อกี้แม่เจอ แม่เจอนี่นี่ นี่แม่ก็เจอใหญ่มากทุกคนนี่ คนไม่กินเก็บใหญ่เลยอะคนไม่กินอะ <laughs> ไปเถอะไปโอ้ไหนขอดูหน่อยค่ะได้เยอะไหม ว้าวโอ้ยนี่แดงฉ่ำทุกลูกเลยเนาะ แต่ว่าดีไซน์ไม่กินนะพอละเก็บแค่นี้พอละไป
ขอเป๋าตังค์หน่อย
เดี๋ยวพ่อกับแม่ไปซื้อตรงนู้นเอา
ขอเป๋าตังค์
ขอตังค์จ่ายเองเหรอคะ อุ้ยแม่มึงร่วงหัวแตก
อุ้ยแม่มึงเรื่องหัวแตก
อุ้ยแม่มึงร่วงหัวแตก ตกหลุม แม่ตกหลุมนี่
อันนี้เขา
มีคำพูดไม่สุภาพต้องขออภัยนะทุกคน
อันนี้เขาซื้อมาเป็นนี่
ใช่ใช่
แล้วมาวาง
ใช่คือ ที่จริงอ่ะ ที่ถ้าเป็นไอเนี้ยเขาจะปลูกลงไปที่ดินเลยเนาะ
อืม
แต่อันนี้เขาแบบว่าเอามาวางวางวางอย่างนี้
เนี่ยมันต้องปลูกอย่างเงี้ย
เออที่จริงต้องเป็นแบบนี้ อ๋ออันที่เขาปลูกอ่ะมันยังไม่ออกลูก
เขาเพาะมาก่อน อืมอันนี้เขาเพาะมาก่อน
และพวกนี้เขาเพาะไว้ก่อนแล้วแล้วมันออกลูกมันสุกแล้วเขาก็เลยเอามาให้เก็บ ไป เอาไปชั่งกันกี่ขีดกี่บาท สองขีดแปดสิบบาทอะไรเพิ่มไหมคะสตรอเบอรี่อบแห้งขายไงคะ
กล่องละแปดสิบบาทค่ะ
เอาไหมสตรอเบอรี่อบแห้ง
ใช่ค่ะอันนี้ต้องทานเลยนะคะพี่
อืม ไม่เท่าไหร่
เพราะว่ามันค้างคืนไม่ได้
ได้แล้วนี่สรุปสองขีดนะคะทุกคนแปดสิบบาทนะไปโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนอย่าลืม
ใช่แล้วค่ะทุก
กดไลค์
กดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปเล่นเกม Roblox